วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับตัวนี้รีโวเนาะ รีโว ของนายช่างนะครับกลุ่มนายช่างนะครับวันนี้เอาเอาเข้ามาเช็ค นี่ไฟไฟฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟขับเคลื่อนสี่ล้อกระพริบนะครับตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผิดปกตินะครับ ตำแหน่งอยู่ที่ เอช สอง นะครับ ตอนนี้ไปแก้มาอีกที่แล้วยังไม่หายนะครับก็คือยังไม่เจอสาเหตุผมก็เลยต้องเอารถที่เขาเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะแก้ยังไงนะครับแต่รถสวยมากครับขออนุญาตพี่รีวิวแล้วนะครับ ทำที่น้ายิ้มนะครับ สุดยอดกันยางเขาบอก เดี๋ยวพอเสร็จจากผมแล้วเขาบอกว่าจะไปหาน้าบุญล้อมนะครับ ที่สวายออโต้ไทรกิ่งแก้วนะครับผม ไปตั้งศูนย์ล้อเพิ่มนะครับ สวยเลยครับ เอารีวิวสวยๆมาให้ดูแล้วกัน นะครับอยากรู้จุดไหนก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้ เอ่อยางนะครับจะเป็น สองห้าศูนย์นะครับ สามสิบห้า เอ็กซ์ หนึ่งสองห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบนะครับ แอล ที นะครับ นี่ครับ หนึ่งสองหนึ่ง คิว
สวยจริงๆนะครับดู ของแท้